ไหนสัตว์ไหนสัตว์ฮะ เหี้ยอะไรวะนั่นน่ะโอ้ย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 โอ้โห อะไรระเบิดขนาดนั้นวะเหี้ย มาคุณวาเลนไทน์นี่หว่านึกว่าจะลืมกันซะแล้วเนี่ยด็อกเตอร์พอดีว่าผมต้องการความช่วยเหลือจากคุณน่ะคือว่าเดี๋ยวเราต้องขุดความทรงจำขึ้นมา แต่เคล็อกมันโตเย็นไปแล้ว พวกมึงบ้าปะเนี่ย สมองไม่ทำงานจะไปขุดได้ไงวะ เออทำไงได้บ้างครับดูให้แต่ไม่การันตีนะเรามาด้วยเหรอโอเคครับเข้าไปในความทรงจำแล้ว เร็วๆไอ้นิกไอ้มึงรีบรีบนอนดิ นี่ไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ครับความทรงจำวิ่งลุยความทรงจำบ้าโคตรแฟนตาซีเลยครับทำอะไรก็ได้เด็ดผักครับเด็ดผักอุ้ยถูถูถูใหญ่เลยครับคุณแค่หลอกโอ้พวกแกคืออินสติตูตเองสินะดิฉันอยากให้คุณเนี่ยหยุดขัดขวางงานของเราสักทีถ้าคุณจ้างผมเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาเลยนี่มึงยังไม่เข้าใจอีกเหรอ จัดการมัน อ่ะโอ้ยโอ้ยแค่หลอกอู้อุ้ยอุ้ยเยี่ยตึงตึงอู้ป้าป้าตัวสั่นแล้วป้า โอเคงั้นเราคุยกันดีกว่าป้าแม่งช็อกเลยครับช็อตช็อตเมื่อกี้ อ๋อนี่ไงชอนโตแล้วนี่เฮ้ยมีคำสั่งมาหามึงมันมีนักวิจัยคนหนึ่งมันชื่อไบรอันเวอร์จิลโอเคเดี๋ยวกูไปเอามันมาให้ก็ได้ คืนนี้จะพาผมไปหาพ่อไปเนี่ยได้ ยืนข้างกูไว้แล้วกัน
Shazam!
โอ๊ย What the ฮะ teleport พวกมึง warp ได้ด้วยเหรอมึงจะโกงไปเว้ยลูกกูแม่งอยู่เลกาแล้วครับไม่ต้องหาแล้วล่ะ รู้แล้วแม่ง warp ได้ไม่ไอสัตว์แล้วมัน warp ได้ไงก่อนถ้างั้นเราก็ต้องตามหาเวอร์จิลแล้วเราไปนะครับตามหา Institute ครับ Institute ว่าไอ้เหี้ยตกใจหมด <laughs> ยังไม่หายนอนตรงนี้อีกเหรอมันไม่มีใครมาเก็บศพไอ้เหี้ยนี่เลยหรือไงวะเนี่ย เดี๋ยวนิกไอสัตว์เปิดมังเปิดเลยเหรอมาไอสัตว์กูมีปืนดีกูมีปืนเด็ดเออ
Headshot.
เออโอ้โหอย่างแรงปืนหาเลยเนี่ยอุ้ยสมแล้วล่ะที่เป็นปืนจากมอด
Headshot.
<laughs> มึงจะวิ่งไปเหยียบระเบิดทำไมเนี่ยมึงนี่โง่เหมือนเดิมเลยนะไอสัตว์โอ้ยกูต้องวิ่งยาวอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวอุ้ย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  เฮียยิงไม่ค่อยจะโดนเลยอะไรวะเนี่ยช่วงนี้ โอ้ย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  วิ่งอย่างไกลเลยเวนเลย เฮ้ย เอา สองสามีภรรยาเอ่อกูว่าไม่ใช่บรรยากาศก็สวยงามอยู่นะครับผมว่าตอยเหรอ คนตอยเหรอเฮ้ย เฮ้ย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 อย่าเฮ้ยอย่าเข้ามา อย่า เฮียมึงมึงโดนกูเล่นบนเวทีนี่แหละไอสัตว์ อืมอืมมาเด้มาเด้มาเด้เฮ้ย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 ตายตายตาย โอ้ขอโทษอย่าโอ้ โดนกูจุกโดนกูจุกโดนกูจุก เฮ้ยอย่าเพิ่งอู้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 วิ่งวิ่งไอสัตว์ มาไอเฮีย you know quick scope เออโอ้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 อุ้ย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  เฮ้ยเอ้ยเอ้ยแม่ แม่มึงมึงก็ไม่เท่าไหร่หรอกมึงเจอกูจุกไอเฮียไปอืม โอ้โหอย่าบอกนะว่านี่คือจุดเริ่มต้นของจุดนิวเคลียร์นะแม่ง น่ากลัวเป็นบ้าเลยครับ What the fuck ที่นี่แม่งอะไรวะเนี่ย มีคนอยู่ที่นี่ด้วยเย็ดเคพวกมึงนี่ก็เหนือมนุษย์จัด
Divided in his sight.
พวกมึงอยู่กันได้ยังไงวะเนี่ยฉันต้องการ ความช่วยเหลือ
Do you seek division?
<laughs> ช่วยพ่อช่วยแม่มึงดูสภาพอากาศด้วยไอสัตว์
To be split in his infinite glory?
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Or do you seek to tear down?
เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยเอาอะไรอ่ะ เอาอยู่ๆก็ <laughs> อยู่ๆก็ยิงกันช่วยครับช่วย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 อ่าตามหาคนที่ชื่อว่า เวอร์จิลอะครับ
I'm looking for someone named Ver-
I would approach cautiously,
อ๋อมันอยู่ในถ้ำอะเอาเป็นว่า
I feel he does not value
มันไม่ค่อยอยากจะ เจอคนเท่าไหร่หรอก
us.
ไอ้เวอร์จิลมันไม่ได้อยากจะเจอหน้าเรานี่หว่างั้นก็ขอกระป๋องมึงเลยกัน <laughs> ฉันรู้นะว่าแกมากับอินสติตูตฉันไม่ได้โง่นะ เอ่อไม่ใช่คือกูจะมาถามว่าเวอร์จิลอยู่ไหน
Are you
แกก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าฉันเป็นใครอ่ะ มาแนะนำตัวก่อนดีกว่ามึงเริ่มก่อนเลยอ่าได้ได้ได้งั้นกูก่อนก็ได้
For information
ตามหาข้อมูลเกี่ยวกับ Institute พวกมันส่งแกมาแน่ๆเลยนี่มึงทำงานให้เคล็อกใช่ไหมใช่ควายใจเย็นเคล็อกมันไม่มามันตายหาไปแล้วไอ้เหี้ยโดนกูเป่าหัวอีกแล้ว
on the Institute? เดี๋ยว
หมอนั่นมันตายแล้ว ตาย มึงอยากโกหกเอ้า <laughs> ไม่เชื่อมันเชื่อยากขนาดนั้นเลยเหรอแน่นอนคือว่าผมมาหาลูกของ
Believe? The Institute kidnapped him.
ผม อินสติตูตมันเอาลูกผมไป โอ้ผมไม่รู้เลย ขอโทษ <laughs> แค่นั้นง่ายๆเลยนะอีนะด่ากูตั้งนานสัตว์อยากได้อะไรล่ะคือมันจะมีเซรุ่มอันหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยหยุดกลายเป็น The Hulk ฝากไปเอาทีนะมันอยู่ในแลบอะได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา
You help me, I'll help you.
ให้ นี่นายเคยเห็น Courser ไหม
A courser?
มันคืออย่างวะ
What's that?
คือตัวพวกมันเนี่ยโคตรโหด และมึงเนี่ยจะต้องไปฆ่ามัน อ่าเนี่ยครับชื่ออะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้โหตายท่าเหี้ยอะไรของมึงวะนั่นน่ะสงสารมึงจริงเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย้เย้เย้ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 พี่ชายใจเย็นใจเย็นโอ้โหแม่งเปิดมามึงเอาเลยอ่ะ เฮ้ยไปไหนหลบไปไหนตอนยิงมึงไม่คิดตอนยิงตอนยิงมึงไม่คิดมึงเริ่มคิดละมึงเริ่มคิดละโอ้โห เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง สัตว์ เหี้ยอะไรวะนั่นน่ะโอ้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  อะไรระเบิดขนาดนั้นวะไอ้เหี้ย ยังจะโดนอีกเหรอช่วงนี้ทำอะไรก็ไม่ค่อยจะมือขึ้นนะครับเนี่ย โอ้โห มันมันมันเล็งลงมาเลย ไอ้เหี้ยนี่มันเล็งลงมาเลยครับ ปัดเหงื่อ พ่อ โอ้โหไอ้สัส อย่ายิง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  อุ้ยเหี้ยทันทันก็จะไม่ทันซะแล้วครับซัดสองสี่เจ็ดนั่นชื่อมึงอะนะ
Hi. Are you here for the synth?
สวัสดี ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถ้านายไม่ได้มาหาซินแสดงว่านายมาหาฉันกูขอของในหัวมึงหน่อยดิพ่อ
You can.
เอ้า ไอ้เหี้ย มึงจะคุยกันทำไมถ้ามึงจะยิงกันตั้งแต่แรกฮะถามจริงฮะเหี้ยชวนคุยกูก็นึกว่าเพื่อนไอ้เหี้ยมึงล่องหนน่ะไอ้สัส โอ้ยแรงแรงแรงชิบหายแล้วมึงไปไหนละมึงไปไหนแล้วมึงไปไหนแล้วไอ้เหี้ยมองไม่เห็น เฮ้ยมึงล่องหนน้ำเหี้ยเลยเนี่ย ตายิ่งถั่วถั่วอยู่ อ้าวหายไปไหนวะ โอ้ยเหี้ยแค่ทางชิบหายเลยเหี้ยตาไม่ค่อยจะดีอยู่ เออเอาเข้าไปอืมอืมดีไอ้เหี้ยยิงแข่งกันเป็นเกม turn-based นั่นแหละเออมามานี่มามา มันยิงไม่โดนเลยหรือยังไงวะไอ้ที่ยิงไปแบบ hip fire เมื่อกี้โอ้ เออตายสักที ได้แล้วครับ ผมไม่อยากตุย ก็นะครับ ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ ช่วยฉันด้วย ฉันออกไปไม่ ได้ช่วยด้วย
I hate to have to trust you.
เปิดแล้ว ไงต่อ
Thank you.
ขอบคุณ นะ
I don't know what to say.
นั่นมึงเป็นใครเนี่ย อ๋อ เป็นพวกอินสติ ตูตเลยเนี่ย
But I prefer
เฮ้ย ยังไม่ตายเหรอ มึงยังแกล้งตายเหรอ เฮ้ย เฮีย เฮียมาแกล้งตายครับ